สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ DJI Product Specialist จาก DJI สาขา Fashionisland นะคะ Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการตั้งค่า แล้วก็เปิดการใช้งาน Cruise Control ใน DJI Flip นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตั้งค่าในส่วนของตัวรีโมทกันก่อนนะคะ เปิดตัวเครื่องตัวโดรนของเรานะคะ แล้วก็รีโมทเข้าไปที่หัวข้อการควบคุมค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของการปรับแต่งปุ่มนะคะ ก็จะมีปุ่ม C1 แล้วก็ C2 ค่ะ สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น C1 หรือ C2 ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ระบบควบคุมความเร็วคงที่ หรือเรียกว่า Cruise Control ค่ะ หลังจากที่เราเลือก Cruise Control มาใส่ในปุ่มของตัว C2 แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถทำการบิน Cruise Control ได้เลยค่ะ ก็หลังจากที่เราปรับในส่วนของปุ่ม C2 เป็น Cruise Control แล้วนะคะ จะสังเกตด้านหลังของตัวรีโมทเลยค่ะ ให้เราทำการบินโดรนไปด้านหน้านะคะ ด้วยความเร็วที่เรากะไว้แล้วค่ะ ว่าอาจจะเป็นเร็วประมาณนี้ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ C2 ที่เราตั้ง Cruise Control ไว้ค่ะ ความเร็วก็จะคงที่ไปแบบนี้ค่ะ